อีกหนึ่งคนที่เป็นศิษย์เก่าของ ไอ ที วี นะครับผู้ชมครับคือคุณจตุรงค์สุขเอียดครับเมื่อวานนี้คุณจตุรงค์ออกมาโพสต์ข้อความนะครับอ่านเกมออกตั้งนานแล้วกับขบวนการและแผนการในการปลุกผีช่อง ไอ ที วี ให้กลับคืนมา แต่ไม่คาดคิดนะครับว่า ไอ ที วี จะถูกปลุกขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือทางการเมือง เนี่ยครับหลายคนก็บอกว่าโอ้โหฟังแล้ว เห็นแสงสว่างนะครับหรือก็ชัดเจนเลยทีเดียวครับกับเบื้องหลังแผนปลุก ไอ ที วี พิรุธเพียบคุณจตุรงค์บอกว่าเตือนคนในเกมเนี่ยให้ระวังเรื่องบังเอิญให้ดีๆด้วย เมื่อวานนี้ครับบน Facebook ของคุณจตุรงค์สุขเอียดอดีตบก.ข่าว ไอ ที วี ครับคุณจตุรงค์โพสต์ถึงเบื้องหลังแผนคืนชีพปลุกผี ไอ ที วี แกบอกเลยครับว่ารู้มาสักพักหนึ่งแล้วว่ามันจะมีการปรับแผนทำสื่ออีกครั้ง แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเพราะเรื่องการเมืองนะครับเตือนคนในเกมเนี่ยให้ระวังด้วย โดยคุณจตุรงค์โพสต์ข้อความบอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยผมรู้มาก่อนหน้านี้ ไอ ที วี เริ่มมาปรับแผนทำสื่ออีกครั้งในช่วงไม่นานนี้ แต่ไม่คิดว่าเป็นเรื่องทางการเมืองแบบนี้คนเล่าเขาบอกว่าเป็นการดำเนินการจัดหารายการและโฆษณาตามที่มีคนมาว่าจ้าง ถามกลับไปว่าใครจะมาว่าจ้างบริษัทที่มีคดีความกับรัฐอยู่มาเป็นสิบปี ทั้งๆที่มีเอเจนซี่โฆษณาอยู่มากมาย คนเล่าเขาบอกว่ามีสิพี่ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นแผนปลุก ไอ ที วี มาเล่นการเมืองแบบนี้ นี่ พี่จตุรงค์ยังบอกครับว่าจนกระทั่งตัวเองเนี่ยได้มาฟังนักร้องให้สัมภาษณ์ผ่านรายการคมชัดลึกของเนชั่นวันที่มีอาจารย์กฎหมายจากจุฬาเคราะห์วิเคราะห์ความเป็นสื่อของ ไอ ที วี ยังมีอยู่ไหม อาจารย์บอกว่าดูจากงบการเงินปีหกห้าไม่มีจากไม่มีมาจากสื่อเลย พอเข้าสายนักร้องเท่านั้นแหละ นักร้องคนนี้เขาย้ำผ่านรายการหลายหนว่าเขาไม่ได้หมายถึงเมื่อก่อน เขาร้องให้กกต.ตรวจการทำกิจกรรมมาจนถึงปีนี้ดูมาจนถึงปัจจุบันเลยว่า ไอ ที วี ทำสื่อไหม พอฟังมาถึงตรงนี้ครับคุณจตุรงค์บอกว่าถึงบางอ้อทันทีว่ามันมีพิรุธหรือเป็นแผนเพราะนักร้องคนนี้เขาเป็นคนนอกของบริษัท ไอ ที วี จะเข้ามารู้เรื่องสำคัญแบบนี้ได้ยังไง ทั้งที่งบการเงินที่ว่ามีรายได้จากการทำสื่อยังไม่ถูกเผยแพร่ไปถึงผู้ถือหุ้นด้วยซ้ำ ก็คือผู้ถือหุ้นยังไม่รู้เลยครับว่ามันจะมีการมีงบการเงินอะไรต่างๆที่ผิดปกติไปแต่นักร้องเรียนคนนี้เขารู้ข้อมูลตรงนี้ได้ยังไง คุณจตุรงค์บอกว่าผมก็เลยเขียนถึงเบื้องหลังความบังเอิญการฟื้น ไอ ที วี ทาง Facebook ไปเตือนคนในเกมให้ระวังเรื่องบังเอิญแต่ไม่บังเอิญที่ข่าวสามมิตินำหลักฐานมานำเสนอเบื้องหน้าเบื้องหลังนี้ได้ ก็คงไม่มีคำว่าบังเอิญครับ นี่ครับคุณผู้ชม คนเก่า ไอ ที วี ตอนนี้ออกมาเคลื่อนไหวกันเยอะนะครับคำถามก็คือว่ากกต.เนี่ยจะพิสูจน์เรื่องนี้ได้ยังไง นะครับหลายคนก็บอกว่ากฎหมายนะครับเขียนเป็นตัวหนังสือแต่ทีนี้เนี่ยเจตนารมณ์ของกฎหมายคืออะไรจะยึดตามตัวหนังสือที่เขียนหรือเจตนารมณ์ของกฎหมายคือไม่ต้องการให้นักการเมืองหรือคนที่มีอำนาจมีสื่ออยู่ในมือเพื่อควบคุมอะไรต่างๆแต่ไม่รู้ว่า ไอ ที วี เรียกว่าสื่อได้อยู่ไหมก็แล้วแต่การตีความครับ